ามจะบลัฟข้อมูลต่างๆนานาบลัฟข้อมูลของเราสารพัดอย่างก็ไม่เป็นไรว่ากันในเวทีกันแล้วกัน แต่ปรากฏเมื่อวานนี้มันมีภาพที่น่ารังเกียจอยู่ภาพหนึ่งคุณผู้ชม เป็นภาพที่ ไอ้เน็ตไอ้เน็ตคือเพื่อนผมนะฮะเพื่อนผมเน็ตรู้จักไหมเพื่อนผม <laughs> นามสกุลมันหุน คือเน็ตเนี่ยเขาเดินสายเที่ยวไปแสดงวาทกรรมกับประชาชนของเขาบอกว่าเขมร ฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับฟังให้ดีนะครับ เน็ตบอกว่าเขมรจะปิดด่านทุกด่านแบบถาวรกับประเทศไทยและจะงดให้ความช่วยเหลือและความร่วมมือทางการค้าชายแดนกับไทยทุกอย่าง มั่นใจว่าจะยึดเอาพื้นที่บ้านหนองจานในจังหวัดสระแก้วของไทยกลับคืนมาให้เขมรให้ได้ ย้ำนะครับนี่คือวิธีคิดของเขาเขาบอกว่าอย่างนี้ เขมรจะปิดด่านทุกด่านเป็นการปิดด่านถาวรกับประเทศไทยและจะไม่ให้ความช่วยเหลือ และความร่วมมือทางการค้าชายแดนกับไทย และมั่นใจว่าจะสามารถยึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานในจังหวัดสระแก้วของไทยให้กลับมาเป็นของเขมรให้ได้ คุณผู้ชมครับ เราขอความช่วยเหลืออะไรกับเขาเหรอครับ <laughs> ผมเห็นแล้วผมก็ขำ ผมว่ามันเรียนหนักเกินไปมันเลยเพี้ยนยังไงพี่คนในเพื่อนผมคนนี้เนี่ยนะครับ เขมรจะปิดทุกด่านจะปิดด่านถาวรไม่มีปัญหาครับปิดเถอะครับตามสบาย ปิดไปเลย <laughs> ปิดไปเลยนะครับปิดไปเลย และจะงดให้ความช่วยเหลือและความร่วมมือทางการค้าชายแดนกับไทยทุกอย่างไม่มีปัญหาครับตามสบายเลยนะครับเราชอบอยู่แล้วล่ะไม่มีปัญหาค้าขายทางนี้ไม่ได้เราก็ไปขายทางลาวแค่นั้นเองจบ นะครับและมั่นใจว่าจะยึดพื้นที่บ้านหนองจานในจังหวัดสระแก้ว ของไทย โอ้โห คุณผู้ชม ยึดบ้านหนองจานในจังหวัดสระแก้วของไทยเออเอากับเขาสินะ